motortrivia สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการทดลองขับ Mercedes-Benz E 220d AMG Line รหัสตัวถัง W214 เวอร์ชั่นเปิดตัว Launch Edition จำนวนจำกัดแค่ 800 กว่าคัน ราคา 3,990,000 บาท ซึ่งจองครบไปแล้ว และหลังจากนี้จะมีรุ่นปรับอุปกรณ์มาตรฐานใหม่ ราคา 3,930,000 บาท ภายนอกดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยขึ้น และดูเหมือนจะลดอายุของกลุ่มลูกค้าของ E-Class ลงด้วย ตัวรถดูสปอร์ตขึ้นด้วยฝากระโปรงหน้าแบบ Power Dome และฝาท้ายที่ยกสันเป็นสปอยเลอร์ในตัว ส่วนแนวเส้นหลังคายังคงไม่ลาดต่ำมากนัก ภายนอกตกแต่งด้วย part AMG รอบคัน กระจังหน้ามีลวดลายโลโก้ดาวสามแฉกแบบ 3 มิติ เล่นสีดำเงาดูสปอร์ต ตัดกับคิ้วโครเมียมที่ดูหรูหรา โลโก้เบนซ์ตรงกลางเป็นแบบ 3 มิติ มีกล้องสำหรับระบบกล้องมองรอบคันอยู่ด้านบน ไฟหน้า LED High Performance พร้อมระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ Adaptive High Beam Assist ลองขับกลางคืนแล้วความสว่างเหลือเฟือครับ ลำแสงพุ่งไกลและมีขอบเขตที่คมชัด กันชนหน้า AMG มีเล่นลวดลายเป็นโลโก้ Benz กับคิ้วโครเมียมที่ด้านล่างของกันชน มีเซ็นเซอร์กะระยะ 6 จุด ติดตั้งบนกันชนและที่กระจังหน้า ด้านข้างน่าจะเป็น E-Class ที่ดูสปอร์ตที่สุดที่เคยเห็นมา แต่ยังคงมีพื้นที่กระจกที่กว้างปลอดโปร่ง มีเส้นสายที่ลากจากไฟหน้าและไฟท้ายมาบรรจบกันตรงกลาง มีสเกิร์ตที่ตกแต่งหรูหราด้วยคิ้วโครเมียม รุ่น Launch Edition มีระบบ Power Closing Door หรือประตูดูด แต่รุ่นหลังจากนี้จะไม่มี กระจกมองข้างตกแต่งด้วยสีดำเงา มีไฟเลี้ยว มีกล้อง มีไฟส่องพื้น และมีไฟส่องมุมขณะเลี้ยว ปลายด้านนอกเป็นกระจกมุมกว้าง มีไฟเตือนจุดบอดด้านข้างทั้งสองฝั่ง และที่เปิดประตูเป็นแบบซ่อนอัตโนมัติเมื่อล็อกรถ ล้อแม็ก AMG ลาย 5 ก้านคู่ขนาด 19 นิ้ว พร้อมยางต่างขนาด ด้านหน้า 245 45 R19 ยางหลังขนาด 275 40 R19 แก้มยางทั้งหน้าและหลังไม่ได้บางมาก เพราะยางค่อนข้างกว้าง มีที่เติมน้ำมันดีเซลกับ AdBlue อยู่ที่ฝั่งซ้าย ไฟท้าย Star Look Pattern แบบ LED 2 ชิ้น ออกแบบให้เชื่อมกัน เป็นเอกลักษณ์ของ E-Class ใหม่ ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED อยู่ที่ด้านล่างของกระจกหลัง ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า มีกล้องมองหลังซ่อนอยู่ กันชนท้ายแบบ AMG มีลวดลายที่ด้านข้าง มี diffuser ตกแต่งด้วยโครเมียมตรงกลาง ส่วนท่อไอเสียจะอยู่ด้านหลังกันชนฝั่งซ้าย ชุดไฟท้ายกับกันชนท้ายแบบ AMG ทำให้ด้านหลังของ E-Class ใหม่ดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟท้ายตอนกลางคืนก็ยิ่งโดดเด่น ที่เปิดประตูทั้ง 4 บานมีไฟส่องสว่าง เมื่อพกกุญแจแล้วเดินเข้าไปใกล้ตัวรถ และมีไฟส่องพื้นโลโก้ดาวสามแฉก คันนี้เป็นสีขาว Polar White แบบ Non-Metallic Paint มิติตัวรถมีความยาว 4,950 มิลลิเมตร กว้าง 1,880 มิลลิเมตร สูง 1,461 มิลลิเมตร ความกว้างล้อหน้าหลัง 1,620 และ 1,603 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,961 มิลลิเมตร ภายในห้องโดยสารอลังการด้วย digital cockpit MBUX Super Screen 2 หน้าจอ ขนาด 14.4 นิ้วบนคอนโซลกลาง และขนาด 12.3 นิ้วสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า สั่งงานด้วยระบบสัมผัส เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ที่ใช้บ่อยก็คือ Google Map แผนที่ขนาดใหญ่เต็มตา กับกล้องมองรอบคัน พร้อมเส้นกะระยะแบบแปรผันตามการหมุนของพวงมาลัย ทำงานถึงความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตกแต่งภายในด้วยสีดำล้วน ผสมกับสีดำเงา Piano Black และสีโครเมียม เพิ่มสีสันด้วย Ambient Light ล้อมรอบคอนโซลและห้องโดยสาร ถ้าอยากรู้ว่าชุดมาตรวัดดิจิตอล จอกลาง และจอฝั่งผู้ขับ มีเมนูอะไรบ้าง ตามดูได้ในช่วงท้ายคลิปครับ พวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ต 3 ก้าน ขอบล่างปาดตรง ปรับสี่ทิศทางด้วยไฟฟ้า ก้านฝั่งซ้ายควบคุมหน้าจอกลาง และการรับโทรศัพท์ ส่วนฝั่งขวาควบคุมหน้าปัด และระบบ Adaptive Cruise Control มี Paddle Shift ส่วนก้านบนคอพวงมาลัยฝั่งซ้ายคุมที่ปัดน้ำฝนกับไฟสูงไฟต่ำ มีปุ่มควบคุมไฟหน้าที่คอนโซลฝั่งขวา ส่วนด้านล่างเป็นเบรกมือ เบาะผู้ขับปรับไฟฟ้าเต็มระบบพร้อมหน่วยความจำ 3 ตำแหน่ง มีที่ดันหลัง รองน่อง และระบบนวด มีระบบทำความร้อนและความเย็น หมอนรองศีรษะปรับระยะห่างได้ ชุดสวิตช์ปรับเบาะจะอยู่บนแผงประตู มีสวิตช์ปรับกระจกไฟฟ้า และสวิตช์คุมม่านไฟฟ้าด้านหลัง ที่สามารถเปิดปิดจากจอกลางก็ได้ กับบันไดเรืองแสงตอนกลางคืน พรมปักโลโก้ AMG และแป้นเหยียบแบบสปอร์ต เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าก็จัดเต็มเหมือนฝั่งผู้ขับเลยครับ คือปรับได้เต็มระบบ มีทำความร้อนความเย็น มี memory 3 ตำแหน่ง ต่างกันแค่ไม่มีปุ่มล็อกรถเหมือนฝั่งผู้ขับแค่นั้นเองครับ บนเพดานมีไฟอ่านแผนที่ แต่ไม่มีซันรูฟ กลางคอนโซลมีกล้องสำหรับบันทึกภาพนิ่งหรือวิดีโอในห้องโดยสารได้ และรองรับระบบสั่งงานด้วยท่าทาง ใต้จอกลางมีปุ่มลัดสำหรับระบบที่ใช้บ่อย เช่นการปรับโหมดการขับ กล้องมองรอบคัน ปุ่มเข้าเมนูการเซตรถ และปุ่มควบคุมระบบเสียง คอนโซลกลางสีดำ Piano Black มีฝาปิด เปิดออกมาจะเป็นที่ชาร์จไร้สาย ช่อง USB-C 2 ช่อง และที่วางแก้วน้ำแบบปรับขนาดได้ ที่เท้าแขนกลางเบาะหน้า แยกเปิด 2 ฝั่ง จุของได้พอสมควรครับ และมี USB-C อีก 2 ช่อง ด้านหลังของเบาะคู่หน้ามีช่องใส่ของ เบาะหลังกว้างขวางนั่งสบายตามรุ่น E-Class พนักพิงเบาะหลังแยกพับได้ 3 ส่วน ฝั่งซ้ายและขวาต้องดึงคันโยกจากที่เก็บของด้านท้าย ส่วนชิ้นตรงกลางจะมีตัวปลดล็อกแถวๆหมอนรองศีรษะ เอาไว้ให้เอื้อมหยิบของจากในรถได้ และเมื่อพับพนักพิงลงทั้งหมด ก็จะใส่ของที่มีความยาวมากๆได้ครับ เบาะหลังมีที่เท้าแขนพร้อมที่วางสมาร์ทโฟนและที่วางแก้วน้ำ มีช่องแอร์ตรงกลาง และช่อง USB-C อีก 2 จุด แผงประตูคู่หลังก็ตกแต่งสวยงามเหมือนด้านหน้าเลยครับ มีทั้งสีดำเงาและโครเมียม และมีม่านบังแดดด้านข้างให้ด้วย ที่เก็บของด้านหลังมีความจุ 540 ลิตร มีสวิตช์พับเบาะและตะขอสำหรับยึดสัมภาระ ใต้พื้นเป็นที่เก็บเครื่องมือประจำรถ พร้อมชุดปะยาง ตอนกลางคืนจะเห็น ambient light ในห้องโดยสารได้ชัดเจน สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบสีเดียวหรือหลายสี เลือกสีและความสว่างในแต่ละจุดได้ด้วย จะเลือกสีที่ชอบหรือจะให้เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆก็ได้ ส่วนปุ่มต่างๆที่สำคัญก็จะมีไฟส่องสว่างให้ ห้องโดยสารตอนกลางคืนของ E-Class ใหม่ ดูมีลูกเล่นและมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับ รถรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบเรียง เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ ความจุ 1,993 ซีซี 197 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิด 440 นิวตันเมตร ที่ 1,800 ถึง 2,800 รอบต่อนาที พ่วงด้วยระบบ Mild Hybrid แบบ 48 โวลต์ บวก 23 แรงม้า แรงบิด 20.8 กิโลกรัมเมตร ช่วยเสริมกำลังในบางจังหวะ ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 6 ถังน้ำมันมีความจุ 66 ลิตร ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ 9G Tronic ตามสเปคเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 7.6 วินาที top speed 238 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านสมรรถนะก็อยู่ในระดับที่เหลือเฟือกับการใช้งานทั่วไป ขับในเมืองใช้รอบต่ำ การตอบสนองก็ดี ไม่รอรอบ ขับทางไกลก็เร่งเพิ่มความเร็วได้ทันใจ โดยแทบไม่ต้อง kick down เปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ ที่เกียร์ 9 เครื่องยนต์ทำงานที่ 1,250 รอบต่อนาที ก็จะได้ความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ขับทางไกลได้อัตราสิ้นเปลืองแถวๆ 20 กิโลเมตรต่อลิตร ได้ลองระบบ Adaptive Cruise Control ปรับระยะห่างคันหน้าได้ มีระบบเตือนออกนอกเลน ระบบก็ทำงานได้สอดคล้องกับการใช้งานจริง ทำให้รู้สึกมั่นใจและสบายใจที่จะเปิดใช้งาน ช่วงล่างเป็นแบบอิสระ Multi-Link ทั้ง 4 ล้อ ด้านหน้า 4 จุดยึด ด้านหลัง 5 จุดยึด แบบ Lowering Agility Control เซตมาในแบบที่ชอบคือ ไม่นิ่มไม่ย้วย ออกแนวหนึบแต่ไม่กระด้าง ขับความเร็วต่ำนั่งสบาย ใช้ความเร็วสูงก็หนักแน่นดี จานเบรกหน้าขนาดใหญ่เต็มล้อขนาด 19 นิ้ว เบรกสั่งได้ พวงมาลัยตอบสนองดี เป็นรถไซส์กลางที่ขับเองก็สนุก หรือจะย้ายไปนั่งเบาะหลังก็นั่งสบาย ถ้าอยากได้รถรุ่นนี้ต้องรอประกอบใหม่ก่อนครับ เป็นรุ่น After Launch Edition ที่จะส่งมอบได้ในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้